เออเอา ฟังเด้อว่ายอดเดินบาทลูกหลานอาหารก็เริ่ม จัดอาหารเสร็จแล้วแล้วก็ ยอดเดินบาทเมื่อเช้าเนี่ยคนใจบุญเยอะอยู่ นายกก็จะให้หลวงพ่อก็รับ ถ้าจะเอาคืนก็เอาไปให้ทาสี เออ ไม่งั้นหลวงพ่อจะไปสร้างโรงพยาบาลต่อ เออไอ้นี่มอบให้หลวงพ่อก็ไม่เป็นไร อาหารหวานข้าวเยอะแยะก็มอบให้ทางเทศบาลได้ จะจัดการอย่างไรให้ท่านนายก พิจารณาเอาว่าคนทุกข์คนยากก็มากโรงเรียนก็มีโรงพยาบาลก็มาก ให้คิดเอาเอาเป็นให้มันเป็นประโยชน์ใหญ่ สำหรับพระก็กินมื้อเดียวแล้วก็จบแล้ว ลำบากก็ที่เป็นพระก็ดี เงินทองของขาวก็ถือไม่ได้ พอลุกออกจากที่แล้วก็คือจบแล้วฉันอะไรไม่ได้อีกนอกจากน้ำเปล่า ลำบากอยู่ตัวหลวงพ่อเองก็ดี ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมาหลวงพ่อย้อนไปให้ฟังสักนิดนึง เริ่มสร้างโรงพยาบาลปีสี่เจ็ดมายาวมันเท่าทุกวัน เป็นเงินมากโกอยู่ ล่าสุดก็ไป เพชรบูรณ์ โรงพยาบาลอำเภอหนองไผ่ก็ได้เยอะอยู่เกือบยี่สิบกว่าล้าน ที่ได้มากที่สุดก็คือ โรงพยาบาลพระปิ่นเกล้าในหลวงพ่อเล่าให้ฟัง ก็ได้เกือบแปดสิบล้าน แล้วก็ ไอ้นี่หลวงพ่อก็ว่ามากแล้วนะ ไอ้นี่ไปรับพระป่าอยู่โรงอยู่ภูเก็ตโรงพยาบาลวชิระเป็นศูนย์มะเร็ง แห่งเอเชียเขาว่างั้นนะ แต่หลวงพ่อก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะ ได้ ค่าเครื่องมือไปแล้วสามร้อยล้าน ให้เป็นศูนย์มะเร็งทางสุราษฎร์กระบี่พังงาข้าวตรงนั้นหมด ขาดแต่ตัวตึกก็เลยมาขอหลวงพ่อสามร้อยล้าน หลวงพ่อก็เงียนหน้ามองบนฟ้านั่นแหละโอ้ยจะไปหาที่ไหนให้ <laughs> รับรองว่าไม่มีแน่ๆคุยเล่นไปท่านผู้ว่าที่ย้ายจากไปชัยภูมิ เออนั่นแหละก็ไปเป็นประธานในผู้อำนวยการ หลายฝ่ายแล้วก็หลวงพ่อชี้แนะให้ทำอย่างนี้ ไม่ให้แจกซอง เป็นบัวชัวเล็กๆบอกห้างร้านบริษัท จุดต่างๆให้บอกไปทั่ว ทั้งภูเก็ตในตระกูลเศรษฐีตึกใบหยกอะไรจะมีอะไรให้นำเข้าไป ท่านผู้ว่าเก่ง ก็ ไปขอคนรวยมาทำถนนได้สี่ร้อยกว่าล้าน แล้วก็ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เดือนมีนาหลวงพ่อไปรับ หลวงพ่อก็บอกท่านผู้ว่าอย่าเพิ่งปิดบัญชีเด้อเงินจะไหลเข้ามาเยอะอยู่ ช่วงหลวงพ่อไปรับก็เกิดได้เกือบ ได้เกือบห้าร้อยล้านแล้ว พอหลังจากนั้นมา ห้ามปิดบัญชีเปิดไว้ก่อน ท่านผู้ว่าก็เออ ดีหลวงพ่อ พอจากนั้นก็ ในตระกูลใบหยกในตระกูลใหญ่ๆอยู่ภูเก็ต ให้มาคนละยี่สิบสามสิบล้านโอ้โห เออ ก็ได้มาเยอะ ในตระกูลเศรษฐีคนละสิบล้านสิบห้าล้านยี่สิบล้าน ทั้งอ่านักร้องไอ้ตุลไอ้สตุลหรืออะไร เออละวิ่งด้วยจัดคอนเสิร์ตด้วย ก็ได้มาสามร้อยล้าน แล้วก็ลูกหลานรองนางสาวไทย อยู่ภูเก็ต จัดงานอะไรได้มาอีกสองร้อยล้าน รวมทั้งหมดด้วยเงินพันแปดร้อยกว่าล้าน ได้เยอะมาก ตัวหลวงพ่อเป็นสะพานบุญให้ วันนี้ก็ยอดพระป่าได้ญาติโยมได้ ฟังดีๆสามตัวโอ้สองตัวข้างหน้าออกมาแล้ว สี่สาม สามตัวข้างหลัง สองสามแปด บันทึกไว้หน่อย ไม่กี่วัน หวยไม่ออก ลูกหลานไม่มีโชคก็ได้เลย สี่หมื่นสามพันสองร้อย สามสิบแปดบาทถ้วนอนุโมทนาเลย วันนี้ก็ลูกหลานเอาตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ผู้มีคุณของเราทั้งหลายเวลาหลวงพ่อยะถาสัพพี อ้าวขึ้นไปเออไปนั่งแล้วนายก เออ ไอตลอดช่วงนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันเข้าพรรษาถ้าไปวัน แต่เช้าก็ไม่เจอหลวงพ่อที่วัดมีแต่ไปครับไปถึงวันที่เก้า วันที่เก้าขอท่าน อธิการบดีราชภัฏชัยภูมิ บางทีก็ ทุนการศึกษาเด็กไม่มีหลวงพ่อ ฟังแล้วก็เป็นทุกข์ ไปมอสุระก็บอกว่าทุนการศึกษาลูกหลานก็ไม่มี เออแล้วจะทำไง หลวงพ่อก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอาแบบไหน งั้นก็หลวงพ่อไปรับพระป่าให้เป็นทุนการศึกษาลูกหลานแล้วกัน เพราะ ทุกวันนี้ก็ลำบาก แต่ในทางราชภัฏจังหวัดเลยก็ไม่มี แต่หลวงพ่อมีสักร้อยล้านเอาไป ไว้สักคนละที่ละสิบล้านสิบล้านมันก็ยังยังเหลืออยู่ แต่นี้ไม่เหลือเลยเงินที่วัด เงินในบัญชีหลวงพ่อก็หมด เพราะไป ลงจังหวัดเลย จังหวัดเลยมันห้าร้อยกว่าล้านลงไป ใช้เวลาอยู่ห้าปี เนี่ยหลวงพ่อย้อนให้ฟัง ห้าร้อยกว่าล้าน แล้วก็ ไอ้น้ำพองสามร้อยแปดสิบล้าน สิรินธรเพิ่งสร้างเสร็จในร้อยห้าสิบล้าน นี้กำลังลงชนบทอยู่ ปัจจัยหลวงพ่อไม่มีนี่ คนใจบุญเยอะคนละเล็กละน้อยบาทสองบาท หลวงพ่อใช้เงินไม่เป็นแจกลูกแจกหลานได้ที่จะนำไปใช้ตัว จะนำไปใช้ส่วนตัวก็ไม่มีไม่รู้จะไปใช้อะไร แต่แจกลูกแจกหลานก็แจกอยู่ตลอดเขาส่งเขาเรียน จบป.ตรีแล้วก็ทำมาหากินกันไปลูกหลาน หลวงพ่อทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ให้ ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ไป พอจบไปก็มากที่เหลือก็มาก แต่ปัจจุบันนี้ก็ลงเหลืออยู่ ชนบทอีกสองร้อยล้าน กำลัง ลงมืออีกเลย จะรื้อออกใหม่หมดเหมือนโรงพยาบาลภูเขียว เหมือนหลวงพ่อเข้ามาโรงพยาบาลชัยภูมิใหม่ๆรื้อออกให้หมดบอกส่วนใดไม่ดีตีออกให้หมด บอกผู้อำนวยการ ถ้าตีไม่เป็นหลวงพ่อจะสั่งรื้อเองหมด เนี่ยบอกผู้อำนวยการหลวงพ่อบิ้วใหม่หมด เงินสองร้อยล้านก็ คงจะได้เยอะอยู่ เหมือนโรงพยาบาลภูเขียวโรงพยาบาลภูเขียวหลวงพ่อบอกผู้อำนวยการให้ รื้อออกใหม่หมดให้ขึ้นเป็นกล่องเป็นกล่อง ลูกหลานเข้ามา รักษา ลมโบก สะบัดอยู่เดินเหินไปไหนก็น่าอยู่น่านั่ง ไม่อมเชื้อโรคอะไรเอาไว้หลวงพ่อว่างั้น วันนี้ก็ ท่านนายกนิมนต์หลวงพ่อมาก็ลูกหลานเออ ก็ผิดถูกอะไรอภัยกันเด้อ อย่าคิดว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีไอ้ตรงนี้ใจคิดได้แต่ ผู้อภัยก็คือใจ ใจดวงนี้แหละอภัยให้ผิดถูกให้อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก หลวงพ่อ เอาธรรมะตรงนี้มาใช้อยู่ตลอด เพราะอภัยก็คือในใจ คนนู้นก็หวังดี คนนี้ก็หวังดีดีทุกคนลูกหลาน ไม่มีคิด ไม่มีใครคิดทำลายกันหรอก หลวงพ่อยกตัวอย่างให้ฟัง ทุกคนก็ทำเอาดีได้แต่หลวงพ่อก็ทำดีมาตลอดตั้งแต่ บวชก็มาจนเท่าทุกวันนี้ ถูกดุด่าหูได้ยินก็ทนเอา และ ไปเถียงก็ไม่ได้ เพราะ เราทำเอาดีอยู่แล้วความมันออกมา ก็เลยไม่ได้สนอะไรมุ่งหน้า เดิน ทางสายนี้ไปตลอดจน จนถึงยุคปัจจุบันใช้เงินไปแล้วประมาณ เกือบห้าพันกว่าล้าน โรงพยาบาลโรงพักโรงเรียนเขตการศึกษาโดมโรงเรียนต่างๆจัดซื้อที่ ให้โรงเรียนจัดซื้อที่ให้โรงพยาบาลซื้อรถแจก โรงเรียนโรงพยาบาลแจกอยู่อย่างนั้นจน ห้องสมุดพระเทพมุ่งสมุดโรงเรียนต่างๆหรือ อยู่ชัยภูมิแล้วหลังตมก็ ลูกหลานไปฝึกยิงปืนก็ได้เด้อ หลวงพ่อสร้างสนามฝึกยิงปืนไว้ แต่ ถ้าเป็นคุณนายก็จะพาไปฝึก เดี๋ยวขี้โพแตก <laughs> ฝึกยิงปืนแม่นแล้ว <laughs> ลำบากอีกนั่นแหละ หลวงพ่อก็สร้างลง สนามยิงปืนเสร็จแล้วก็ ไปเดี๋ยวนี้ก็ไปสร้างให้ให้ อะไรถูกหลายจุดแล้วก็ชนบท บิวเครื่องศูนย์หม่อนไหมพระเทพ ก็ เครื่องบินที่ เป็นซากหลวงพ่อก็ไปตกแต่งใหม่ ให้บริษัท ทาง ดอนเมืองเขาขึ้นมาดูแลให้ ใช้ที่แรกเขาว่าจะเอาสิบล้าน หลวงพ่อบอกว่าเอ้ยมันแพงไปหรือไม่ ลดลงมาหน่อย สร้างประโยชน์หลวงพ่อสร้างประโยชน์ให้อำเภอเฉย ให้เป็นจุดเด่นของเมืองชนบทเพราะหลวงพ่อสร้างโรงโรงพยาบาลชนบทอยู่ ก็ ใช้เงินประมาณสิบเอ็ดล้าน ทั้งโรงพยาบาลทั้งซ่อมเครื่องบิน นี่ก็เสร็จแล้วพระเทพจะเสด็จเป็นส่วนพระองค์ เดือนธันวา ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคณะใหญ่หน่อย ก็ขอพระเทพก็เฝ้าประมาณ เก้าสิบคน เขาบอกไม่เคยมีที่หลวงพ่อ ไม่เคยมีก็ลูกหลานหลวงพ่อเยอะก็ว่า ก็พระเทพก็โปรดลงมาเข้าเฝ้าเก้าสิบคนแล้วก็ หลวงพ่อก็ส่วน โรงพยาบาลค่อยทูลพระเทพที่หลัง วันนี้ก็ ตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเด้อไปให้ผู้มีคุณของเราทั้งหลาย คุณพ่อคุณแม่ครูดีเนี่ยให้ระลึกถึงท่าน เพราะมีพละกำลังเรามีพละกำลังอันยิ่งใหญ่ก็มี คุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นแหละท่านให้ดินน้ำไฟลมมา เรามาสถิตแต่ใจ พอได้มาสร้างความดีอยู่เวลานี้ตัวหลวงพ่อเองก็ระลึกอยู่ตลอดเดินเหินไปไหนก็ดียิ่งนั่งภาวนา ยิ่งเห็นชัดเจนคุณทั้งหลายทั้งปวง วันนี้ตั้งใจอุทิศให้ท่านถ้าท่านล่วงลับดับไปแล้ว ก็ขอให้ท่านไปสู่สุคติเถิดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ขอให้ท่านสุขกายสุขใจโรคภัยอย่าได้บังเบียดยัง ย้อนออกมาวงศาสนาญาติของเรา คุณครูคุณอาจารย์ที่แนะนำคำสอน และให้เขาอยู่ดีมีสุขเอาละพรได้ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังมติตังตุมังกิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จาตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลัง
ดาสิเมอากา
กสิเมยติเมตาสาขจาเม เอตานังดาหินังดาชาภุเปกตามนุสาลัง นาหิรุนังวาสุวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานามัทยาเอวังนิทันติยาตโย อายัญจะโคดาหินาทินา
อินานินาสังฆมิสุปฏิ
สังคัมหิสุปฏิทิตา ที
ติกาลตังอิ
กาลตังหิตายัสสะทานาโสอุปกปติ
ทานาโสอุปกัปปติ โส
โสย
ยติธัมโมจา
ติธัมโมจายังนิทัสสิโต เอตานาบูชาจากตาอุลาลา
ปูชาจากตาอุลาลาม
บาลัญจาภิกุนามานุปารินัง
บาลัญ คุณามานุป
ตุมเห
อิปุญญังปสุตัง
หิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
ทุกขโลกามายาเว
มยาเวลาโสกาสตุจุปัตตวา
โสกาสตุจุปัตตวา
อาเนกาอันตรายาปิ
อันตรายาปิวินัสสันตุเสส
วินัสสันตุอาเสสโต
สายสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังบาลัง
สิริอายุจวาโนจา
โภคังวุติจยะสวา สาตาวัสสะจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังลักขันตุสาปเดวตา ตามมาบุญธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ภาวะตุสาป
มังคลังลักขันตุสาปเดวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ภาวะตุสา
ปมังคลังลักขันตุสาปเดวตา ตามปสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต
สาธุ